คิดแบบนี้จะมีแต่ทำให้คนเกลียดคุณ หลายคนบอกว่าการเปรียบเทียบเนี่ยทำให้เกิดการแข่งขัน ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันที่ดีที่สุดคือการแข่งขันกับตัวเอง หลายคนพยายามจะบอกว่าเฮ้ยฉันรวยกว่า ฉันดีกว่า ฉันสวยกว่า ฉันหล่อกว่า ฉันเรียนเก่งกว่า ผมอยากจะบอกว่าการที่เราเปรียบเทียบแบบนั้นนะมันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยการเปรียบเทียบเนี่ยมันทำให้เกิดความสนุกในการแข่งขัน ผมอยากจะบอกว่ามันมีอีกวิธีคิดหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณสามารถทำให้การแข่งขันเนี่ยสนุกมากขึ้น คือการที่เวลาคุณรู้สึกว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณฉุดคนอื่นขึ้นมานะครับแบ่งปันความรู้ที่คุณมีอยู่นะเหมือนที่ผมกำลังแบ่งปันอยู่นะมันจะช่วยทำให้ประเทศไทยเนี่ยยกระดับเพิ่มขึ้นมา แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาเก่งขึ้นมาได้ปุ๊บคุณก็จะค่อยๆเก่งขึ้นอีกครับเพราะทุกครั้งที่คุณสอนไปคุณก็จะมีความชำนาญในเรื่องนั้นมากขึ้นพอคุณสอนไปอีก คุณก็ช่วยยกระดับประเทศไทยขึ้นมาอีกครับอีกระดับหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็จะเก่งขึ้นอีกครับดังนั้นวิธีการที่แทนที่คุณจะไปคอยมองนะครับว่าเฮ้ยคนนั้นด้อยกว่าคนนี้ด้อยกว่านะครับคุณมองแค่ว่าเฮ้ยคุณเก่งเรื่องอะไร แล้วคุณก็สอนเขาครับเอาความรู้ไปสอนผมสอนเรื่องสุขภาพภายใน ความสวยภายนอก ผมสอนเรื่อง mindset ผมสอนเรื่องการทำธุรกิจจากติดลบ ผมสอนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผมมองว่าผมเป็นคนที่เก่งกว่า แต่ผมมองว่าผมรู้ แล้วผมจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปสอนคนไทยมากขึ้น ผมสอนมาทั้งหมด 1,300 คลิปกว่าๆกำลังจะขึ้น 1,400 คลิป สิ้นปี 2020 แล้ว มันเป็นการบอกว่าเฮ้ยผมอะมีสิ่งที่ผมรู้นะ ผมบอกไป ใครจะฟังผมไม่สนแต่แฟนๆผมมี 1.6 ล้านคนเนี่ยเขาฟัง แล้วเขาก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น หุ่นดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นทำธุรกิจแล้วมีรายได้มากขึ้น กลายเป็นคนที่ถูกพัฒนาขึ้นพอเขาพัฒนาขึ้นปุ๊บสิ่งที่ผมสอนไปมันก็กลับมาหาผมครับทำให้ผมเก่งขึ้นและทำให้ผมขยันที่จะหาสิ่งดีๆต่างๆขุดออกมาขุดมาขุดแล้วก็มาสอนนะครับดังนั้นผมไม่อยากจะบอกคนที่ฟังผมอยู่ถ้าใครรู้สึกว่าการเปรียบเทียบทำให้คุณเติบโตเร็ว คุณลองเปลี่ยนใหม่ครับแทนที่คุณจะเปรียบเทียบ คุณหาแล้วว่าของที่คุณมีอยู่เนี่ยมันมีอะไรที่คุณสามารถสอนคนอื่นได้คุณเอามาสอนครับเปิดเพจ Facebook YouTube IG TikTok ก็ได้ครับสอนผู้คนครับพอผู้คนได้เติบโตมากขึ้น คุณก็จะเก่งมากขึ้นตามไปด้วยครับ รักทุกคนนะผมอยากให้คนไทยเป็นประเทศที่มีแต่การแบ่งปันนะครับถ้าเราแบ่งปันกันแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวครับประเทศใดก็ตามบนโลกใบนี้จะไม่มีสู้คนไทยได้ครับคนไทยจะเก่งเพราะคนไทยพยายามจะสอนกัน แล้วใครที่อยากรู้ความรู้เหล่านี้นะครับเขาก็ต้องกลับมาเรียนภาษาไทย อนาคตภาษาไทยอาจจะเป็นภาษาที่ 2 หรือภาษาที่ 3 ที่คนทั่วโลกอยากเรียนก็ได้ เพราะว่าความรู้เจ๋งๆอ่ะมันอยู่ในประเทศไทยครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวี รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ